สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะ กระแสการบริโภคอาหารจากธรรมชาตินั้นมาแรงเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับท่านหม่อมราชวงศ์พันนิพาจันทรทัตประธานชมรมโภชนวิทยามหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องขอสอบถามอาจารย์นะคะ ว่ากระแสการบริโภคอาหารจากธรรมชาติเนี่ยนะคะ ในอดีตนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
กระแสอาหารธรรมชาติในอดีตนะคะ อาหารไทยอะค่ะส่วนมากเราก็จะ ทานพวกข้าวเป็นอาหารหลักซึ่งจะมีเส้นใยอาหารข้างเยอะ แล้วก็
ค่ะ
ทานผักผลไม้ซึ่งเราจะปลูกอยู่ในในรั้วบ้านของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารที่ธรรมชาติซึ่งไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรในการ ดูแลรักษามากเพราะนั้นอาหารก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะในการบริโภค
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างในในปัจจุบันนี้นะคะ กระแสการบริโภคอาหารจากธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมาแรงเลย อาจารย์จะมีวิธีการแนะนำอย่างไร การรับประทานอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ
ในการเลือกบริโภคอาหารในปัจจุบันนะคะ อาหารธรรมชาติมีบทบาทสำคัญมากในการที่ผู้บริโภคสามารถที่จะเลือกใช้จากอาหารธรรมชาติ ซึ่งให้ความปลอดภัยนะคะ แต่นี้ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการเกษตรก้าวหน้าเราจะมีพืชผักผลไม้หลายชนิดที่ที่สามารถบริโภคได้โดยปลอดภัยและมีเส้นใยอาหารมากขึ้น
ค่ะ
ตลอดจนมีธัญพืชต่างๆที่ปัจจุบันเราจะนิยมเนื่องจากว่าในการบริโภคอาหารเนี่ยกระแสวัฒนธรรมอาหารทางตะวันตกจะเข้ามามา ค่อนข้างร้อนแรงนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีคนไทยส่วนมากก็บริโภคพวกข้าวเนี่ยน้อยลง แล้วก็หันไปทานพวกเนื้อสัตว์ซึ่งมีไขมันปริมาณสูงเนี่ยมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามผู้บริโภคควรยึดหลักในเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าในธัญพืชต่างๆนั้นนะมันจะมีให้ใยอาหารค่อนข้างสูง แต่ว่าในการซื้อหามาเก็บไว้ บริโภคนั้นก็ควรจะใช้ในเวลาที่พอเหมาะ เพราะว่าในในธัญพืชต่างๆนั้นมันก็จะมีส่วนประกอบทางธรรมชาติของคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ซึ่ง ความเสื่อมถอยของคุณค่าทางโภชนาการอาจจะอยู่ในที่ของปริมาณไขมันก็ควรจะซื้อธัญพืชต่างๆมาแต่น้อย แล้วก็ซื้อได้บ่อยๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากเรื่องของประโยชน์ทางคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ ประหยัดนะคะ ประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็สามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรซื้อเอามาเก็บเอาไว้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ